สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกันแดดทาตัวจากแบรนด์มิซูมิค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีชื่อว่ามิซูมิ UV Bright Body Serum SPF 50 PA บวกบวกบวก
แล้วเขาก็ยังมีเป็นสูตร tone up ด้วยนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับสีผิวคนไทยมากๆเลยค่ะ
จุดเด่นของกันแดดตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นกันแดดเนื้อน้ำบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึ่งเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากๆ หลายคนอาจจะเคยคุ้นชื่อแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้เขาเคยผลิตกันแดดทาหน้าที่บูมทั่วประเทศไทยมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็เสิร์ฟกันแดดตัวถึงที่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อของสองสูตรนี้ดีกว่าว่าเนื้อเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะก็คือเนื้อเนี่ยเป็นสูตรน้ำนะคะ บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวด้วยนี่โอเค หลังจากทาก็คือซึมไวไปเลย เทียบสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรนี้เป็นสูตรผิว bright ภายใน14วัน แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตร tone up ก็จะผิว bright ขึ้นมาเลยทันทีนะคะ แต่ว่าไม่วอกไม่ลอย เพราะว่าผลิตมาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดขนด้วย แล้วเราสองคนก็ได้เอาสองสูตรนี้นะคะ ไปทดสอบแบบทาแล้วก็ออกแดดกลางแจ้งนะคะ ก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะไม่แสบผิวนะคะ แล้วก็ผิวไม่ไหม้ด้วย ซึ่งคะแนนความพึงพอใจของเราสองคนที่ใช้กันแดดตัวนี้นะคะ เราให้คะแนนเต็มอยู่ที่ 9 เต็ม 10 นั่นเองนะคะ
เพราะว่าน้องนะคะมีน้ำหอมนะคะ แบบไม่เหมาะกับคนที่แพ้น้ำหอมนะคะ เราก็เลยให้9เต็ม10
แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ากันแดดตัวเนี้ยไม่มีแอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์เนี่ย0%นี่อย่างที่เขาแบบแจ้งไว้หน้าแพ็กเกจเลยนะคะ โดยกันแดดตัวนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ 390 บาท
390 บาทค่ะ แต่ตอนนี้น้องลดเหลือ 199 บาทค่ะทุกคน
ช่องทางการจำหน่ายนะคะ ก็คือมีขายที่เซเว่นวัตสัน EVEANDBOY หรือว่าช่องทางออนไลน์มิซูมิ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่สำคัญมีหลายขนาดให้เลือกด้วยนะคะ ก็คือจะมีขนาด 180มิลลิลิตรกับ 120มิลลิลิตรนะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามที่ทุกคนชอบ
อย่าลืมไปตำกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย